สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมากับวิดีโออีกวิดีโอนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน Commart ซึ่งงาน Commart เดือนนี้ชื่อว่า Commart Comverse 2022 นั่นเอง เราไปดูกันเลยว่ามีเซ็ตคอมอะไรน่าซื้อบ้าง เรามาเริ่มกับเซ็ตคอมงบต่ำกว่า 20,000 กันเลย ในเซตนี้ผมจะมีแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนหนึ่งสำหรับคนที่อยากเล่นเกม ส่วนอีกคนหนึ่งสำหรับคนที่อยาก Upgrade การ์ดจอในอนาคตหลังการ์ดจอราคาลงนะครับ ก็เซตสำหรับเล่นเกมเป็นหลักเลยเล่นตอนนี้ได้เลย ก็จะเป็น i3 10100F บวก GTX 1650 เป็นเซตของ Advice i093 ในราคา 19,900 บาทนั่นเอง ส่วนเซตอีกเซตหนึ่งที่จะเป็นสำหรับคน Upgrade การ์ดจอในอนาคตนะครับ จะเป็น Ryzen 5 5600G ซึ่งเป็นการ์ดจอในตัวของ CPU เลยนะครับ จะเป็นเซต Advice A069 หรือ Advice A075 นะครับ ซึ่งใน 2 เซตนี้ก็ต่างกันอย่างเดียวนะครับ ก็คือ Mainboard กับ Power Supply แล้วก็เคส โอเค ต่อมานะครับจะเป็นเซต 20,000 ถึง 25,000 ซึ่งในงบประมาณนี้ ผมจะแนะนำเป็นตัว J271 จะเป็นเซต i5 11400F บวกกับ RX 6500 XT ในเซตนี้นะครับก็ไอตัว Intel i5 ตัวนี้ก็สามารถรับ PCIe 4.0 ได้ ก็เลยโอเคสำหรับการ์ดจอรุ่นนี้ แล้วก็เป็นเซตที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ผมก็เลยแนะนำโอเค ต่อไปเราจะไปดูเซต 25,000 ถึง 30,000 กันเลย ในงบประมาณนี้นะ ผมจะมีเซตแนะนำเป็น Advice i102 ราคา 29,790 บาท จะเป็น i5 12400F บวก RTX 3050 เซตนี้ผมว่าคุ้มมากเลย ก็ผมว่าคุ้มเกือบที่สุดในงานแล้วก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปด้วย ต่อมาเรามาดูเซต 30,000 ถึง 35,000 กันเลย ในงบประมาณนี้ครับ มีเซตอยู่ต้องเยอะเลย ผมคัดสรรออกมาเหลือ 3 เซต จะเป็นเซตสำหรับคนที่อยากได้การ์ดจอแรงสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเซต J285 ของ JIB ราคา 34,900 บาท จะเป็น Ryzen 5 3600 บวก RX 6600 แต่ถ้าใครอยากได้ CPU แรงหน่อย แล้วก็การ์ดจอยังเล่นเกมได้ ก็จะเป็นเซต Advice i094 ในราคา 32,900 บาท จะเป็น i5 12400F แล้วก็ RTX 3050 นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากจะ Upgrade CPU Intel ตัวนี้ในอนาคตนะครับ ผมจะแนะนำเป็นอีกเซตหนึ่งเป็นเซต i097 จะเป็นสเปคเดียวกันเลย i5 12400F บวกกับ RTX 3050 ในงบ 34,490 บาท แต่ในเซตนี้เราจะได้เมนบอร์ดที่แรงกว่า แล้วก็ Upgrade เป็น i7 หรือ i9 ได้ในอนาคตนะครับ ต่อมาเรามาดูเซต 35,000 ถึง 40,000 เซตที่สำหรับคนที่อยากได้การ์ดจอแรงๆเลย ก็จะเป็นเซต J275 นะครับ จะเป็นงบราคา 35,900 บาท เป็น i5 12400F บวก RX 6600 XT เซตนี้ผมว่าคุ้มมากเพราะว่าเป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดในงบประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ ก็จะเป็น J276 ที่จะเป็น i5 12400 บวก RTX 3060 นั่นเอง ในราคา 36,500 บาท และอีกเซตหนึ่งนะที่ผมว่าโอเคเหมือนกันก็จะเป็นเซต Advice i103 ซึ่งเป็น i5 12400F บวก RTX 3060 เช่นกัน แต่ราคาจะเป็น 37,290 บาทนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเซต 40,000 ถึง 45,000 กันเลย ในงบประมาณนี้ผมจะแนะนำเป็นเซตจาก JIB J289 นั่นเอง จะเป็น Ryzen 5 5600X บวก RTX 3060 Ti ผมว่าเซตนี้คุ้มมาก เพราะว่าได้เป็นเซตที่ถูกที่สุดในงานที่มี 3060 Ti นะครับ แล้วก็ในงานราคาจะแค่ 43,900 บาทนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเซต 45,000 ถึง 50,000 ก็จะมีแค่ 2 เซตนะครับในงาน ผมจะแนะนำเป็นตัว Advice i104 ซึ่งจะเป็น i5 12400F บวก RTX 3070 Ti นั่นเอง ก็ในราคา 48,900 บาท ต่อมาเราจะไปดูงบ 50,000 ถึง 60,000 กันนั่นเอง แล้วก็เข้ามาสู่งบที่เริ่มแพงขึ้นมาแล้วนะ ผมจะมี 2 เซตให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นเซต J277 ที่จะเป็น i7 12700F บวก 3060 Ti สำหรับคนที่อยากได้ CPU แรงๆนะฮะ ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็น Advice A071 ที่จะมี Ryzen 5 5600X บวก 3070 สำหรับคนที่อยากได้การ์ดจอแรงๆนะฮะ ต่อมาเรามาดูเซต 60,000 ถึง 70,000 บาทกันเลย ผมจะแนะนำเป็นตัวเซต J278 จาก JIB จะมี i5 2 12600K บวก RTX 3070 และราคาเซตนี้ก็จะราคา 63,900 บาทนะครับ ต่อมาเราก็มาดูเซต 70,000 ถึง 80,000 กันเลยนะฮะ ก็จะเป็น i7 12700KF บวก RTX 3070 Ti เป็นเซตของ Advice i100 นะครับ ก็จะราคา 74,990 บาทเลย เซตนี้ก็ได้แรม 32 กิกด้วย ก็ถือว่าคุ้มนะฮะแล้วก็เซตสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะก็จะเป็นเซต 90,000 up นะฮะ ก็จะเป็นเซต Advice i092 ในราคา 99,990 บาทนั่นเอง และเซตนี้ก็เป็นเซตที่ได้ i9 12900KF บวก RTX 3080 12 กิกนะครับ แล้วก็ได้แรม DDR5 32 กิก ก็ผมว่าคุ้มเป็นเซตที่ High End ที่คุ้มที่สุดในงานแล้ว เพราะว่าเซตอื่นเทียบดูก็คือราคาต่างกันเยอะเลยแล้ว ผมว่าคุ้มเซตนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว เอาละครับ ก็วันนี้ผมมีเวลาเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนได้ซื้อคอมที่ตัวเองอยากได้นะ แล้วก็ผมขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ